ตุเทวานจรัตถรวิสเมยัคขะ
จังหวัดร้อยเอ็ด พระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง เทหล่อนำฤกษ์เหรียญรุ่นเจริญพรจงเจริญ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา ที่วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีเทหล่อนำฤกษ์เหรียญรูปไข่รุ่น เจริญพรจงเจริญ พระราชวัชราวิทยาคม โดยได้รับความเมตตาจากพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วย นายพิชัยยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนกลุ่มสะพานบุญ อามะพันเต หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยมูลนิธิพระราชวัชราวิทยาคม ร่วมกับกลุ่มสะพานบุญ อามะพันเต จัดทำเหรียญรูปไข่รุ่น เจริญพรจงเจริญ เพื่อสมทบทุนเข้ามูลนิธิ ในการนำไปทำนุบำรุงศาสนสถาน ส่งเสริมการศึกษา ประเพณีท้องถิ่น พร้อมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมแก่เยาวชนของชาติ อีกทั้งสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ กิจกรรมกู้ชีพกู้ภัย และสงเคราะห์ศพไร้ญาติ และให้การอุปถัมภ์แก่พระภิกษุสามเณรที่อาพาธตามเป้าหมายของมูลนิธิพระราชวัชราวิทยาคมต่อไป สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน